สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกลับมาที่วัดนิทัศนาไร่ครับมากราบนมัสการหลวงปู่ครับ พอดีมากราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นก็ได้บอกความฝันให้ฟังครับเพิ่นบอกว่าฝันดีแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ จังไดพี่น้องก็ลองมาฟังปู่เพิ่นบอกเบิ่งครับ
ไข่ทั้งหาตัวเดี๋ยวแปลคือกันอยู่ที่หาตัวอยู่นี่ บวชเป็นเณรอ้าวตั้งบางแย่งน้อยเพื่อกันหมดเลยชุดดำๆแย่งเฮาไปนี่ เอา นี่ว่าแย่งกูวะ ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่หลวงพ่อว่าแต่ หลวงปู่ไปน้ำแน่ เมื่อตัวกูจริงจะดัก ก็เลยตบหน้าไปเธอหนึ่ง ตบตัวใหญ่
โอ้ในฝันบอกปู่
นี่ความฝัน อย่าว่าตัวอีกเด้อสนับวันนี้เอาจริงว่าต้องมาบอกเป็นโตบอกตั้งแต่ผู้เสียหายสนับ เสียยังบ่ได้เฮ็ด ไปน้ำแน่ปู่ไปน้ำแน่ อายุประมาณ19 20 ปีนี่ละ อายุของแก
เป็นบ้าวเลยตัวนี้
ไปนั่นกันเมื่อเลยตั้งหาเอา มันคือมันทั้งหาจริงที่ยังเงยเงยอยู่ เลยตบ ตัวใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่ ไปเวียนบาท ก็มาคิดมานั่นเบิ่งมา พิจารณาเบิ่ง คือว่า92ว่าท่าน792 492
792 492ติปู่
แต่ตัว
อัน
เดียวตัวเด่นที่92เอาว่ามาอย่างสี่ดิ
เป็นเลขบนตัวนี้792
แต่สามตัวมันมีสองบัดนี้คือ792กับ492
โอ้สามตัวมีสองติปู่
มีสองชุดตัวเดียวคือ92ตัวเดียว ครูเนี่ยบอกจังสี่นะ
792
อันนี้ไอ้ใครมาบอกมันบ่ปู่
อย่าทำตัววิเรื่องมันตบ มันดอก
โอ้ตบไอ้ไข่มันน่ะไป
ตบเลย อย่าว่าตัวอีกเรื่องบัดนี้แต่ละ ว่าต้องมาบอกเป็นตัวก็ได้บอกเป็นตัวมันตัว ต้องเบิ่งมาสั่นวันนี้ เป็นผาเรียกว่ามัน อันนั้นสิว่าตัวเรียกว่ามันนั่นเด็กน้อยสิดอก
ปู่นิมิตฝันมื้อใดเนาะปู่เนี่ย
3-4 มื้อแล้วล่ะแต่วันที่
3-4มื้อแล้วเจ้า
แต่ในนอนที่8วันที่18 19
ครับ
19 19 งานนี้ก็คือที่บ่พลาดดอก92ว่า92ตัวเดียว
เน้นๆคือ92แหละที่ปู่
สองตัวคือ 92เนาะ
เน้นๆคือ 92สองตัว ก็ลองเบิ่ง ก็คืออีหละงวดนี่
เพิ่นมาบอกคักอยู่ที่ปู่
ว่าคักอยู่
เพราะว่าหายกันแล้วที่
ตบหน้าไปเนี่ยตบหน้าเรื่อยเนาะ
<laughs>
โอ้ยงวดบางหันอันเที่ยวแรกปู14 15คักบัดนี้มาเปลี่ยนเนาะปูเนาะ
เปลี่ยนเป็น27เนี่ย
มาเปลี่ยนเป็น27คันแม่นอันย่างอยู่14 15คือสิคักว่ะ
ว่าสิยั่งมาแต่มันบอกมาเป็นไอ้เนี่ยคือมันดวงของบ่ท่านฮอด
ครับบ่มัน
อืม
ฮอดเที่ยวนี้ละ
กันฮอดก็ฮอดแถวนี้แล้ว2992
งามอยู่เลขงาม
เรียก92ตัวเดียว ฝันก็ฝันได้ดีดีเรียกบัดนี้ พ่อโตไปแล้ว ฝัน
อืม
สองมือติดต่อกันฝันเห็นแม่
โอ้ฝันแบบ
เดี๋ยวมาเอาแม่น้องมาก็นั่ง กินข้าวสันเขาอยู่ น้องมาขี่ใส่ ไม่เหี่ยวใส่ อัน บางภาคเขาหลังเงี้ยแต่มังบ่งกินข้าวนะ
ครับผม
ก็ได้ในล่าง ได้เสร็จแม่บอกว่าเอาเสร็จ เหี่ยวให้น้องแน่ว่าแต่ ก็ได้เสร็จ เหี่ยวตั้งหลายเด็กน้อยก็ได้ เกิดยังได้ไข่ที่บ่บุญ
อืม
เด็กน้อยอันนั้น
ครับ ที่มันในไข่ที่ไม่เหี่ยวใส่อีก ในฝันมันปู่ยังบวชอยู่มันบ่ปู่ ยังเป็นพระอยู่มาในฝัน
ยังเป็นพระอยู่ไปบ้านแม่
โอ้ไปบ้านโยมบ้านโยมแม่
แม่เพิ่งก็เสียแต่โดนนั่นล่ะเมื่อมุกนิคมตันเนาะ
อืม ครับผม
เกี่ยวว่าสิใครอย่างงวดเนี่ย ก็ลองเบิ่งผู้เพิ่นมีเงินมีทอง
ฝันว่าไปบ้านโยมแม่ตีโยมแม่เพิ่นอายุหลายปานใดล่ะปู่เพิ่นเสียชีวิต
58 59นี่ล่ะ หลายปีแล้ว
อืม ครับผม
20 กว่าปีแล้วมั้ง20 กว่าปี30 ปีอันนั้นอยู่นี่เพิ่นก็เป็นน้องพระราชินีอยู่ปีหนึ่ง
อืม
น้องของราชินีของอัน แม่ของพระเจ้าอยู่หัวนี่
ครับ
ก็20 กว่าปี เอาตัวนั้นเอาตัวนี้ละเน้นๆตัวนี้92ตัวเดียว
มั่นใจมั่นใจมันบ่ปูตัวนี้มั่นใจเนาะ
มั่นใจแถวกว้างก็มั่นใจแห่งพลาด
<laughs>
น้องนั่นเขามาบอก27 227
ครับมันก็ทุกอย่างมันก็พลาดได้เนาะปูเพราะเขาบ่มีผู้เห็น
เมื่อนี้มันบ่มา บ่กล้าเดี๋ยวนี้ไปตบไปแล้วก็บ่ได้เครียดเลยนั่นดอกด้านยังมาตัวสะดอก
อืม
กูเป็นบ้านุ่มเด้อสะดอก
<laughs> หายใหญ่แล้วที่ปูหายบางใหญ่แล้ว
เก็บว่าผ่าทั้งวันนี่92ตัวเดียว
อืม
สามตัวก็ใส่792 492เนี่ยนี่ก็วางคาเติบอยู่
792 492แต่ว่า ฝั
792 492
นได้หางเดียวเนาะปูนี่เนาะเลขหางเดียว
เราฝันได้ นั่นดูเลขแล้วบ่หลายตัว
เลขหางเดียวมันก็เน้นๆเลยนะ
คือว่าหลายตัวหลายตัวก็ว่า นั่นก็กินอะไรเยอะละว่าเอาหลายตัวคือก็ถือว่าถือว่าถือ
ครับอันนี้แล้วมันถูกต้องปู
เขาอันเถอะเขาเป็น3-4 งวดติดกันนะมันเคยอยู่
โอ้เคยเข้า3-4งวดติดกันอยู่ที่ปู
ตั้งแต่สมัยนะแต่สมัยปฏิบัติใหม่ๆ
ครับผม
เขา4 งวดติดกัน
แต่ยามมันออกมันก็ออกจังซี่แหละที่ปู ออกมาหลายงวดเนาะนี่เนาะที่จริงงวดวันหนึ่งมันเข้าอยู่แล้ว
แต่ว่านี่มันก็ติดอยู่ดีแต่หันห้องว่าได้บอกไผ
ครับ
นั่นถือว่าตอนที่ตัวมาเขาอยู่
ที่จริงมันเข้าอยู่เรื่อยติ อืม
แต่ว่าเน้นมันตัวเดียวตัวใดมัน เข้ามาที่เฮา นั่นมันแน่ก็เขา นี่ก็วางเขาอย่างนั้นนี่2992ตัวเดียวเขามาให้ตัวเดียวคือเก่า
2992เสียดายแต่งวดที่แล้วแล้วก่อนปูสิเข้าปริวาสกรรมเนาะ ปู บอกว่างวดนี้มาแล้วเด้อ15 14 15เนาะปูเนาะ
14 15 ยังว่า
บัดออกปริวาสกรรมมาเพิ่นเป็น227
27
มันยังได้ตบกันอยู่นี่
<laughs> ไอ้ไข่นี่แหละที่ปูย่านไอ้ไข่มันบ่ปูมาย่ำก็สิได้เปลี่ยนติ
ปูสวนเห็น
ย้อนเด็กน้อยมาบอกอีกแล้วที่ปู
ปูหายยามใหญ่ละ
แบบนี้คือขนาดนี้รับมาสองเถื่อแล้วไอ้ไข่แม่เห็นเนี่ยสองเถื่อความว่า ได้บินบาทไปบินบาทสองเถื่ออีก
อืม
สองมือเรียกว่าไปเป็นมือเดียวคือสองมือ
ปูฝันแบบเก่าเนี่ยสองมือบ่ปู
เนี่ยบาทเมื่อนี่แล้วนี่
อืมครับ
คือฝันคือความจริงนะ
โอ
วันบาทไม่บาทกัน
้
เงินนี่ต่างอยู่ ได้สวดมนต์พร้อม ได้ให้ บุญให้ โยมพร้อม วันนี้ถือว่าได้สวดมนต์ให้โยมนำนะนั่งอยู่โต๊ะโยมก็มาใส่บาตร
ครับ
เงิน24 หาคน วันนี้ก็คือเทพเทวดาที่ซอยอยู่ที่พระศูนย์แห้ง
ครับ สาธุสาธุให้เทวดาช่วยนะท้อ ปู่สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
การนี่ละก็ไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิมา เบิ่งน้ำสิสร้างหยังก็ว่าเพิ่นอยู่ก็ นี่ นั่นอยู่เนาะ
ครับ
ปัจจัยไข่ก็มหานิกาย
อืม
นี่ก็หาเตียเด ขอบคุ้มพระอย่างนี้ได้ก็สิดีเยอะละ
อืม
ยินพยาบาล ตั้งใจเอาเด้อญาติโยมอยู่ทั้งบ้าน หานี่มาตรวจน้ำก็ได้เด้อ ตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัตมิจนตุตเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีเรสเนจังอุทาปจายโนจัต ตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต สาธุสาธุ
สาธุสาธ
ร่ำรวยทุกุคู่ทุกคน
สาธุ